5 ธันวาคม 2567 วันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ ข้าพระพุทธเจ้า นายประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการและเจ้าของเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกิน